นี่ครับเป็นขาตั้งกล้อง YUNTENG ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ รุ่นนะครับเป็น VCT-5208 นะครับ รุ่นนี้มีบลูทูธด้วยนะครับ ผมเป็นซองผ้านะครับ เอาไว้หิ้ว สามารถที่จะหิ้วสะพายไปไหนมาไหนได้ครับนี่ใช้สะพายอย่างนี้ได้เลยครับ โอเค นี่ครับมีเขาเรียกว่าอะไรนี่ที่ล็อกมือถือนะครับ วิธีการใช้คือใช้หมุนขึ้นโอ้สะดวกดีครับ หมุนอย่างนี้แล้วก็หมุนลง วิธีการใช้บลูทูธนะครับ นี่ยืดได้สามระดับ นะครับ ดูแล้วแข็งแรงบึกบึนดี อันนี้ VCT-5208RM นะครับ โอเคดูแล้วแข็งแรงดีฮะ มีน้ำหนักพอสมควรนะครับนี้ความยาวคือ 43 เซนนะครับ วัสดุดูดีเลยนะครับ นี่ครับตรงรีโมทบลูทูธตัวนี้นะครับ ก็ แกะมาเฉยนะครับนี่ ตัวนี้บวกคือซูมเข้าลบคือซูมออก แล้วก็นี้คือถ่าย ใช้กับ Android หรือว่า iPhone ก็ได้ครับ ถ้าเป็น iPhone มันจะซูมเข้าซูมออกไม่ได้นะครับ สายเส้นนี้นะครับ เอาไว้ให้เราชาร์จแบตได้นะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนละกัน ตรงนี้หัวตรงนี้นะครับ ปึ๊บตรง ครับตรงฐานรองกล้องนะครับ ตรงนี้นะครับ ปรับได้ 90 องศานะครับนี้ ขึ้นมาตรงนี้คือสุดละครับได้เท่านี้นะครับ โอเค ที่วัดระดับน้ำไม่มีให้นะ ต้องไปหามาติดเองนะฮะอ๋อตรงนี้ก็หมุนสำหรับยืด มันออกมาปึ๊บโอเค นี่ก็ยืดออกมาอย่างนี้นะครับ ชึบ ตรงนี้มีที่ล็อกขา ถ้าเวลามันหุบเนี่ยมันจะได้ล็อกขาปึ๊บ ปึ๊บโอเค ก็ระดับที่สอง นี่ระดับที่สอง เนี่ย จึ๊บ พอตัวนี้ขึ้นมาข้างบนครับมันทำให้ตรงนี้มันดูรู้สึกมันโยกเยกไปหน่อย นะครับจริงๆถ้ามันมีเหล็กลงมาตรงนี้อีก อันนึงมันก็จะดูแข็งแรงกว่านี้นะ ตรงนี้มันเลยดูหลวมไปผมใช้อยู่เนี่ย ที่ผมใช้อยู่เนี่ยสังเกตว่าตรงนี้นะครับมันจะมี ลงมาจนถึงตรงนี้นะครับทำให้มันมั่นคงกว่า แต่วัสดุดูแข็งแรงอยู่ครับเพียงแต่ว่ามัน พอมันอ้าแล้วมันไม่มีอะไรมายึดตรงนี้ นะฮะ มันก็ไหลลงไปปุ๊บเลย โอเค โอเค เมตร 25 เซนนะครับ จากฐานขึ้นมาตรงนี้นะครับ จนถึงตรงนี้ก็คือเมตร 25 เซนนะครับตรงนี้ สูงใช้ได้อยู่ โอเค ใหญ่ดีฮะ เดี๋ยวเอามือถือนะครับ เข้ามาใส่ไว้ในนี้ นี่ขยายออกมา ต้องขึ้นอีก อันนี้เป็นSamsung Galaxy Note 4 นะฮะ ขึ้นอีกนะ โอเค โอเค อ่ะ แน่นดีเลยแหละ ปรับได้สูงสุดก็เป็นอย่างนี้ มุมนี้ ส่วนตรงนี้ก็เป็น 180 องศานะครับตรงนี้ เดี๋ยวจะใช้รีโมทนะครับ รีโมทตัวนี้นะครับ ที่เวลาเปิดก็ที่ด้านข้างนะครับ ก็ดันขึ้นด้านบนนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ เสร็จแล้วนะครับ ก็ที่โทรศัพท์มือถือนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปที่บลูทูธตัวนี้ ปึ๊บ ปิดบลูทูธ ก็เปิดใหม่ แล้วเราก็มองหาตัวนี่ YUNTENG นะครับ ตัวนี้ กดเข้าไปเลย มันกำลัง pair อยู่นะครับตัวนี้ Connect แล้วโอเคของ Camera ก่อน ก็ให้เราไปที่รูปเฟืองตัวนี้นะครับ รูปเฟืองตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วไปที่จุดไข่ปลา3จุดตัวนี้ นะครับ เสร็จแล้วให้เราเลือกไปที่ตัว The Volume Key ตัวนี้นะครับ กดเข้าไป ตามคู่มือเลยนะครับ แล้วก็บอกว่า ซูมนะครับ ให้เป็นคีย์บวกลบนะครับก็คือบวกกับลบตัวนี้นะครับซูมนี้ โอเคฮะเดี๋ยวผมจะลองใช้งานดูนะฮะ ถ้าได้กดซูม โอเคครับ สามารถใช้ซูมได้แล้วครับ ก็คือต้องไปเซตตรง volume เมื่อกี้นะครับ อย่างนี้ซูมเข้าซูมออกครับ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับถ่าย ซูม ซูมเข้าไปอีก โอเคแล้วค่อยถ่าย โอเค แล้วก็ซูมออก โอเค แล้วก็ถ่าย โอเค ขอดูว่าไกลๆมันจะรับได้ไหม ผมถอยมาสักประมาณ1 เมตรนะครับ เดี๋ยวลองถ่ายดูว่ามันยังถ่ายได้ดีก็ ได้นะครับ ผมถอยมาประมาณ2 เมตร ก็ถ่ายได้อยู่นะฮะ ก็คิดว่าน่าจะไกลอยู่นะครับ นี่ประมาณ2 เมตรครึ่ง ถ่ายได้อยู่นะฮะ2 เมตรครึ่งถ่ายได้สบายนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับนี่ โอ้แบตเตอรี่มันเป็นแบบนี้นะครับแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคือแบตอะไรนะตัวนี้ ไม่รู้จะหามาเปลี่ยนได้ไหมนะครับ แบตอย่างนี้นะครับ หรือไม่อาจจะ ถ้าซื้อเจ้ารีโมทบลูทูธใหม่อาจจะถูกกว่าก็ได้นะฮะ นะครับแบตมันคือ 3.7 โวลต์นะครับ